ด่วนๆมาแล้วรัฐบาลไทยชุดเต็มอาจารย์ไม้เอกแอดหนุ่มสุพรรณฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางคนดังเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้าซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะพี่น้องก็ไกลเข้ามาแล้วเนาะจ้ะกับโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณพี่น้อง ก็จะไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ไม้เอกกันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเลขสูตรเนาะจ้ะขนมไทยเลขสูตรซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยให้ก่อนหมู่เลยจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะตัวเด่นพี่น้องก็คือหลักสามหลักศูนย์หลักแปดแล้วก็หลักเจ็ดเนาะจ้ะ เด่นวันอังคารสามศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งตุลาคมตรงกับวันอังคารนะพี่น้องสามตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้หนึ่งสามแปดตัดเลนสามศูนย์แปดสามแล้วก็หนึ่งแปดเนาะจ้ะ ขนมไทยเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อปล่อยให้ก้อนหมูเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะหนึ่งสามแปด สามศูนย์แปดสามและหนึ่งแปดจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดเต็มกันต่อแล้วจ้ะ ชุดเต็มของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่สามกับแปดเนาะจ้ะเด่นสามกับแปดมักสามเนาะจ้ะเพิ่นฟันให้ไปที่หลักสามเลยพี่น้องเด้องวดนี้ฟันสามเนาะจ้ะเด่นแปดกับสามชุดสองโตก็ได้แก่สามสอง สามหก แปดศูนย์ แปดสอง สามตัวเม็ดเดียวก็มีสามหางเนาะจ้ะก็คือศูนย์สามแปด เจ็ดสามศูนย์แล้วก็ห้าแปดสามเด้อพี่น้องเด้อศูนย์สามแปด เจ็ดสามศูนย์และห้าแปดสามมักแห้งก็คือสามศูนย์กับแปดหกเนาะจ้ะเลขระวังกับสามเก้ากับแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อเลขอาจารย์ ไม้เอกมักแห้งหลายก็คือสามศูนย์กับแปดหกระวังสามเก้าและแปดเก้าจ้าแนวทางขนมไทยชุดเต็มอาจารย์ไม้เอกเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าแนวทางของอาจารย์เอกเพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะจ้าตามกันเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะแม่นมักก็จัดเนาะจ้าคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางอีกชุดหนึ่งเนาะจ้ะแนวทางคนดังของเฮาเช่นกันเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่สี่กับห้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นสี่กับห้านะจ้ะชุดสองโตหลักสี่ก็คือสี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดจ้ะต่อด้วยหลักห้า ห้าหก ห้าเจ็ดและห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อห้าหก ห้าเจ็ดและห้าแปด สี่หก สี่เจ็ดและสี่แปดจ้ะสามโตให้ไปที่ เจ็ดสี่เจ็ดและหนึ่งสี่เจ็ดจ้ะสามโตเจ็ดสี่เจ็ดและหนึ่งสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องซื้อผู้ซื้อคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า